สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกชาวมวยทุกท่านนะครับ ทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็พฤหัสบดีที่ 17 นะครับ วันนี้ก็ขอให้เฮงขอให้รวย ขอให้มีความสุขกับการนับเงินทุกๆท่านเลยนะครับสำหรับชาวมวยครับ วันนี้ที่สนามมวยราชดำเนิน มีมวยให้ชมให้เชียร์กันเนี่ยเหมือนเช่นเคยเลยนะครับ ก็ตามปกติทุกวันพฤหัสมวยเริ่มชก 6 โมงเย็นนะครับ แล้วก็จะมีการถ่ายทอดสดด้วยทางช่อง 3 HD เนี่ยก็เวลาประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะครับ โดยประมาณวันนี้ก็แหมจะจัดให้สัก 4 คนนะครับ ก่อนถ่ายทอดสดเนี่ย2และช่วงถ่ายทอดสดเนี่ยอีก 2 คนนะครับ ที่ชื่นชอบวันนี้ก็ต้องลุ้นแล้วครับแหม ลุ้นเหนื่อยนิดนึงครับ เพราะว่าวันนี้ทีมงาน เพชรยินดีหรือเปล่าครับวันนี้จัดไว้นี่ถือว่าได้เสียเลยนะ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับ ว่ามวยที่ผมชื่นชอบเนี่ยมีใครกันบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นครับ ฝากเว็บการกีฬาครับ LSM 99 King เว็บการกีฬาที่มีครบเลย ฟุตบอลบาสเกตบอลสนุกเกอร์นะครับสำหรับคนกีฬาคอกีฬานะครับ ชื่นชอบกีฬารักการต่อสู้เข้าไปสมัครเป็นสมาชิกวันนี้นะครับ บอกว่ามาจากตั๋นโฟกัส รับโบนัสพิเศษเพิ่มไปนะครับ 20% ก็หนทางการสมัครเนี่ยอยู่ด้านล่างนะครับ เบอร์โทรติดต่อไปได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ 24 ชั่วโมงเลย เราจะมีพนักงานคอยพูดคุยนะครับ ตลอดเวลา และที่สำคัญครับ อย่างที่บอกครับสมัครวันนี้ก็ 20% นะครับ ID Line ครับ ทัก ID Line ไปที่ @lsm99king นะครับ LSM99 King ครับ เว็บการกีฬาสำหรับคนกีฬานะครับ แล้วก็ที่สำคัญการเงินไว้ใจได้นะครับ เชื่อถือได้ ละครับมาถึงมวยที่ผมชื่นชอบวันนี้นะครับ ก็ คนที่หนึ่งนะครับ ช่วงก่อนถ่ายทอดสดเนี่ยแหมเป็นงานยากของทั้งคู่เลยละทายาทอประเสริฐครับวันนี้ต่อน้ำหนักให้กับเพชรไทยแลนด์ยอดมวยพลรัตน์นะครับ น่าจะ2 ปอนด์ด้วยกันนะครับ แต่รูปร่างครับเพชร ทายาทที่ให้ไป2 ปอนด์เนี่ยไม่เสียเปรียบเลยนะครับ ทั้งสูงทั้งยาวทั้งใหญ่เลย วันนี้งานยากเลยของเพชรไทยแลนด์เพชรไทยแลนด์ประเภท ไม่ธรรมดาเลยเก๋าพอตัวนะครับ เด็กคนนี้เก่งครับ แต่วันนี้มาเจอทายาทครับ รูปร่างใหญ่เหลือเกินทายาทคนที่หนึ่งครับทายาทอประเสริฐ คนที่สองนะครับ เป็นช่วง คู่เอกของการไม่ถ่ายทอดสดนะครับ ผมชอบลุงนารายณ์มรัตนบัณฑิตนะครับ ลุงนารายณ์เด็กจาก นู่นแหละครับภาคอีสานนะครับ ก็วันนี้มาเจอกับเดชยาเพชรยินดีคาเดมี่นะครับ เด็กของโปรโมเตอร์วันนี้ครับ เดชยาการฟิตซ้อมดีแน่นอนครับ ส่วนลุงนารายณ์มรัตนบัณฑิตนะครับ ก็เป็นประเภท แม่นยำแล้วก็รวดเร็วนะครับ ขอให้วันนี้ออกบ่อยๆ ออกทีๆหน่อยครับเตะเข้าไปครับทั้งซ้ายทั้งขวาครับ วันนี้ลุงนารายณ์เอาอยู่ครับ ลุงนารายไปครับคนที่สองนะครับ คราวนี้มาถึงมวยหน้ารองในช่วงถ่ายทอดสดนะครับ ผมก็ยังมองไปที่ เพชรสองภาคสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับไม่พลาดง่ายๆบล็อกดีๆครับตั้งโต้ดีๆไมเคิลเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับชาวต่างชาติวันนี้ยากแน่ครับเพราะว่าเพชรสองภาคใหญ่ครับก็กล้าขวางเข้าไปนะครับออกแข้งขวางเข้าไปพยายามบล็อกหมัดดีๆครับวันนี้ผมเชื่อว่าเพชรสองภาคเอาอยู่ครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คู่เอกนะครับวันนี้หลังขาววอสังประภัยครับสูงยาวใหญ่เลยเอ็กต้ารองสมัครอบจ.ว่าใหญ่ยาวแล้วนะวันนี้มาเจอหลังขาวครับสูงยาวใหญ่กว่าชัดเจนครับวันนี้ครับหน้าเสือก็หลังขาวแล้วครับวันนี้การฟิตซ้อมอยู่เพชรยินดีนะครับก็ซ้อมดีแน่นอนวันนี้เจอเอ็กซ่านะครับผมชอบหลังขาววอสังประภัยนะครับรูปร่างได้เปรียบชัดเจนนะครับย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับมีทายาทอประเสริฐลุงนารายณ์มรัตนบัณฑิตนะครับเพชรสองภาคเป็นรองก็ต้องลองแล้วครับแล้วก็หลังขาววอสังประภัยสูงยาวใหญ่ก็อย่าลืมนะครับเข้าตัวถูกก็บังทุนกันด้วยนะครับขยับขยายกันด้วยตั๋นโฟกัสลาไปก่อนสวัสดีครับ